สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Poonny Universe วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม <laughs> ใช่เล่นเกม เกมนี้มีชื่อเกมว่า Dead by Daylight เป็นเกมที่ฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าเราอ่ะเพิ่งมาได้เล่นเกมเมื่อประมาณเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าเราอ่ะไปเดทกับเด็กคนหนึ่งซึ่งเขาอ่ะชอบเล่นเกมนี้ และคือเราอยากสร้างความสัมพันธ์อันดีงาม เหมือนแบบว่าเล่นเกมด้วยกัน มันก็คงจะสนุกไปด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยดาวน์โหลดมาเล่น แต่คือตัวคู่เดทของเราเนี่ยเป็นเด็กน้อยแล้วก็เล่นเกมนี้เก่งมาก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเล่นอ่ะเรารู้สึกว่ามันง่ายมากเว้ย มันมีคนช่วยเราตลอดเวลา เหมือนมันมีคน support เราตลอดเวลา เราก็เลยชนะง่ายๆ แต่ตอนนี้ผ่านไป1เดือน เลิกกัน ชีวิตมันสั้นต้องใช้ให้คุ้ม เพราะฉะนั้นสำหรับคนหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งพอแล้ว ก็เลยวันนี้ว่าจะลองมาเปิดเล่นดู ลองเล่นตัวคนเดียวแบบว่าไม่มีตัวช่วยดูสิว่าสภาพของเราอ่ะจะรอดไหม เกมนี้มันมีกฎง่ายๆคือถ้าเราเป็น killer เราจะต้องฆ่าทุกคนให้หมดก่อนที่พวก Survivor จะหนีได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็น Survivor เราต้องซ่อม machine มันมีภารกิจให้เราทำอยู่ ซ่อม machine รู้สึก 4 เครื่องหรือ 5 เครื่องเนี่ยแหละ ให้ทันก่อนที่ killer จะฆ่าเรา เกมมันก็จะมีง่ายๆแค่นี้เลย มันสนุกตรงที่ว่ากราฟิกมันสมจริง ตัวละครมันเป็นสมจริง มันมี sound ที่แบบมันน่ากลัวมาก เป็นเกมที่ตื่นเต้นเกมหนึ่งคิดว่าเป็นเกมที่ทำได้ดีเกมหนึ่งแหละ เราลองไปดูซิว่าถ้าเราเล่นคนเดียวอ่ะ เราจะมีโอกาสรอดไหม เราจะชนะเกมนี้ไหมอ่ะไปดูกัน Let's go Not in the world like that. Okay, let's go. เจอ machine ตั้งแต่แรกเลย โชคดี ถ้าเราพลาดเครื่องมันจะระเบิดแล้วคราวนี้ killer ก็จะได้ยินแล้วก็จะมาฆ่าเรา เพราะฉะนั้นต้องบอก เสร็จเครื่องแรกแบบรวดเร็ว เทคนิคของเราคือซ่อม machine ได้หนึ่งเครื่องที่เหลือหนีทั้งเกม <laughs> เพราะเรารู้สึกว่า Survivor มี4คนใช่ไหม เราซ่อม1เครื่องที่เหลือต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อน หลังจากนี้ฉันจะแอบอย่างเดียว ค่อยๆเดินนะจ๊ะ ค่อยๆเดินนะจ๊ะ เทคนิคของเราก็คือเดินอ้อมๆ เดินตรงขอบ อย่าเดินด่าเข้าไปเดินตรงกลางเด็ดขาด ถ้าเราไม่ professional แล้วก็อย่าเดินเสียงดัง เจออีกหนึ่ง machine แล้ว โอเค เพื่อนซ่อมแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ได้2 machine แล้วอู้ killer หรือเปล่า เสียง killer เสียง killer เสียง killer เออ เออวิ่ง วิ่ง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 ได้ยินเสียง killer ไหม killer ครั้งนี้เป็น killer หายตัวได้ ก่อน killer จะออกมาเขาจะมีเสียงระฆังติ้งติ้งติ้ง แล้วเราไม่รู้ว่านางจะโผล่มาตอนไหน ต้องระวังตัวเอาไว้ตลอดเวลา เครื่องที่3เสร็จแล้ว แค่เครื่องเดียวเท่านั้นเราก็จะออกจากเมืองนี้ได้ รอตรงประตูเลยดีกว่า อันนี้คือประตูทางออก แต่เราต้องซ่อม machine เสร็จก่อน พอซ่อม machine เสร็จก่อนก็มากดตรงนี้ประตูจะเปิด และคราวนี้เราก็จะรอด ด้วยความที่เราไม่มี skill การหนี เราจะแอบทั้งเกม <laughs> No เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนด้วย อู้ เพื่อนโดน2คนแล้ว เราหา machine ไม่เจอ อ๋อ นี่ไงเจออีกเครื่องหนึ่งแล้ว เย้ เพื่อนเราเจ็บไป2คนแล้วนะ เห็นรอยบากข้างๆจอไหม ข้างๆจอจะมีหน้าตัวละคร เพื่อนเราโดนแทงไป2คนแล้ว ถ้าเรากดพลาดอี machine เนี่ย มันจะระเบิดแล้วคราวเนี้ย แบบนี้ แล้วคราวเนี้ย killer จะรู้ว่าเราอยู่จุดไหน เราต้องมาแอบ เหมือนเห็นใครก็ไม่รู้อยู่ที่มุมจอ น่ากลัวมาก แล้วเสร็จแล้ว ขอพักหายใจก่อน ตอนนี้เราทำหน้าที่ของเราได้ดีมากคือไม่ตาย แล้วก็ซ่อมเครื่องให้เพื่อน ให้เพื่อนเป็นตัวล่อให้ <laughs> พยายามจะไม่เดินห่างจาก gate เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ เสียงอะไรอ่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ gate เปิดเราจะออกคนแรก ดิฉันจะไม่ยอมหรอกค่ะ เพราะว่าคนไทยแปลว่าอิสระ เราจะไม่ยอมตายที่นี่เด็ดขาด เสื้อสีเขียวลายดาวด้วย <laughs> พอขอพักหายใจก่อน หา machine อีกเครื่องนึงดีกว่า อันนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหลายเครื่องนะ ทำไมมันยังไม่ เสร็จต้องหลายเครื่องแล้วทำไมประตูยังไม่เปิดอ่ะ เขาจะให้เราออกไหมอ่ะ โอ้โอ้โอ้ killer อยู่แถวนี้ killer อยู่แถวนี้ เห็นไหมเห็นไหม ใช่ไหม ได้ยินเสียงระฆัง มาแล้ว ไหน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 โอ้เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นไปแล้ว <laughs> เพื่อนเราไปอีกฝั่งหนึ่งเราวิ่งฝั่งหนึ่งเป็นเพื่อนที่ดีมาก นะเพื่อนเราอยู่ตรงนั้น วิ่งมาฝั่งนี้ดีกว่า วิ่งให้ไกล วิ่งให้ไกลที่สุดจากสถานที่เกิดเหตุเพราะว่าเวลาได้ยินเสียงกรีดเพื่อนตายให้มองหาเพื่อนไว้ก่อนถ้าเกิดเพื่อนอยู่ตรงไหนให้เราวิ่งไม่ต้องไปช่วยเพื่อนนะวิ่งออกมา ไกลๆที่สุดเพราะว่าที่นั่นคือจะปลอดภัย ประตูเปิดแล้ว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 วิ่ง วิ่งประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว bye bye เพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วยเพื่อนโดนฆ่าอยู่ตรงนั้นขออภัยจริงเพื่อนจ๋าเพื่อนเอ่ยเพื่อนรักคือคักอู้ประตูเปิดตรงไหนอะ เร็ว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  เร็วเร็วเปิดซีเปิด เอาไม่เปิดล่ะ เอาเพื่อนไม่เปิดให้เราอ่ะเพื่อนมันกวนประสาทอ่ะดูมันมองเรา มันยืนดักไว้ไม่ให้เราไปกดเปิดประตูนะแต่มันก็ไม่เปิดประตูให้เรานะมันยืนอยู่ตรงนั้น ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว เย้ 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 รอละจ้า <laughs> เรารอดทั้งหมดเลยนะจ๊ะ4คนรอดหมดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนเราเก่งเพื่อนเรามันไปวิ่งล่อให้แล้วคราวนี้เรามีเวลาซ่อม machine ก็ประมาณนี้เกมยังไม่ได้เห็นผีเลยนะเห็นแต่เสียง <laughs> ถ้าใครชอบก็กดไลค์เราก็รีบคอมเมนต์ไว้ว่าโอเคสนุกดีเราจะได้กลับมาทำโอเค ไปละบ๊ายบาย